ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนะดิวลุ่มแม่น้ำสิงห์วันนี้ก็มาหาเลาะตกปลากดนะครับ เปลี่ยนแนวดูบ้างนะ ไม่เคยตกเลย แต่อยากลองตกนะครับ แล้วก็ใช้กระป๋องนะครับ ตามเขานั่นแหละนะครับ กับคันเคาะนะจะมีคันเคาะอยู่คันหนึ่ง ว่าจะลองเคาะถ้าตกกระป๋องไม่กินก็จะไปเคาะตามคลองนะ มาลุ้นกันนะครับหมายนี้สวยนะช่วงน้ำโค้งพอดี เราลุ้นกันนะว่าจะมีตัวไม่มีตัว จะหมานหรือจะแห้วนะคลิปนี้ ไป
ชึบ จัดเนียน นิ่ม มัดเรือก่อน ชวบ ไม่เป็นไร จมทั้งตะกั่วเลย สูตรไหนไม่รู้ โอ้เราไม่มีถุงอ้อยไง ปั๊บ ป่องแรก ล่วงไปแล้ว มันจะมันเละๆยังไงไม่รู้
กายขึ้นในพุ่ม โดน เชี่ย นี่ เรียบร้อยแม่งมาติดข้างบนไม้ไผ่ สวยงามสวยงาม เห็นช็อตหรือเปล่าก็ไม่รู้
แวบ ไป ทำไมก่อน ได้จะได้ เฮ้ยเสียดายจริงๆ ให้ดึงต้องหลายตัว ไม่ติดทักตัว
โดน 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 ตัวไม่ใหญ่ โอ้ย เด็กแว้น เด็กแว้น โอ้ย เกือบตามขามาแล้ว มีการขยอก ขยอก ขยอกตอดด้วยนะ ก็สวย ตัวใหญ่ไม่ได้ถ่ายคลิป เปิดไม่ทันนะ นี่ นี่ นี่ด้วย นี่ด้วย อันนี้ที่เคาะนะ ที่เคาะตุ้ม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  เอาเรื่อง เอาละ ได้เสียว ได้เสียว
มา ครีมไปไหนวะ นี่ก่อน ต้องระวัง ตามขาร้องโบก ร้อย แช่ต่อ ปั๊บ นี่ เอาวะได้ลุ้นวะ ทิ้งไปเลย การตอดกระทึบกระทึบกระทึบด้วยนะ ลองไปท้ายน้ำดูดิ มีไหม โอเค เอาละ
เงียบ เฮ้ยไม่ติด วัดโถเอ้ย เอ้ยอะไรวะ ปลาตัวมันเล็กที่ยังไงเนี่ย อะไรวะ อีกแล้ว อย่างนี้ทุกทีเลย โดดนี่จับนับ ตัวสวย ว่าแล้วมันต้องมี นี่ กดเหลืองตัวสวยๆเลย ได้ไปตำมือ นี่ ตัวสวยๆ เหลืองอ่อย อร่อยเวอร์แจ๋ว